วันนี้เรามา ทานที่ร้านครัวเจ้าพระยาสมุทรสาครนะคะ พาคุณแม่มาทานแล้วก็พี่สาว แล้วก็ น้องชาย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ บินเรียกเก็บค่ะ <laughs> ร้านนี้ก็คือจะโดนปิดโควิดไปโดนพิษโควิดไประยะหนึ่ง
เปรี้ยวไม่ได้ใช่ไหม
เอ่อโดนโดนพิษโควิดไประยะหนึ่งเพิ่งเปิดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คือยี่สิบสาม กันยาหกสี่นี้ ทีนี้วันเสาร์ก็เลยอ่ะมาได้เลิกมาอุดหนุนซะหน่อย พอเพิ่งเปิดมาไม่นานไม่กี่วัน คนก็ยังเต็มร้านอยู่นะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมาก ที่ร้านนี้ก็คือจะติดทะเลใกล้ปากอ่าว นะคะ วันนี้ฝนโปรยๆนี่ก็คือจะเป็นชายทะเลติดป่าโกงกาง ที่จอดรถกว้างขวาง แล้วก็ลานกว้าง บรรยากาศดีอาหาร ไม่แพงเลย นะคะ อันนี้บรรยากาศภายในร้าน แล้วก็รถ wheelchair สามารถเข้ามาได้นะคะ พื้นเป็นทางเรียบแล้วก็มีทางชัน สำหรับรถ wheelchair
ได้ออกมาเที่ยวนอกบ้านบ้าง
ดี ดีใจมากเลยเห็นว่าลูกลูกชายลูกสาว
นี่
มื้อนี้คุณย่าจะเลี้ยงเท่าไหร่ครับ
<laughs>
นี่อยู่บ้านไม่เห็นหน้ากันเหรอคะ
ชายต้องเลี้ยงสิ
อ่า
อ่า
คุณย่าบอกลูกชายต้องเลี้ยง
ดูไข่ตักไข่ให้ดูหน่อยค่ะ ดูอ๋อไข่ ตักไข่ให้ดูหน่อย ไข่ลูกใหญ่มาก ไข่ปลาเรียวเซียว แกงส้มทำได้มารสจัดจ้าน ไม่แต่ว่าออกเปรี้ยวไปนิดนึง แต่ก็ถือว่ารสจัดจ้าน ก็เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่นะคะ
พริกแบบโหเด็ดมากอ่ะ
อันนี้เนื้อปูผัดพริกขี้หนูนะคะ ก็คือตามสูตรของร้านก็จะมีใบมะกรูดทอดพริกขี้หนู แล้วก็เม็ดพริกไทยอ่อน อันนี้ไม่เห็นมีพริกไทยอ่อนนี่ผัดในนี้มา เดี๋ยวลองชิม เป็นไงคะ
นะคะเติมข้าวค่ะ
ข้าวหมด
สั่งกระจก ไหนพริกอ่ะ
นี่ไงก็พริกเขียวๆพริกอ่อนอ่ะ แต่อันนี้ไม่เห็นมีไอเนี่ยเม็ดพริกไทยด้วย ก็เหมือนกัน
หมดแล้วเหรอข้าว
เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ
คุณย่าไม่ตัก
อ๋อนี่ไงเม็ดพริกไทยก็จะมีเม็ดพริกไทยอ่อนด้วย แล้วก็เม็ดพริกขี้หนู น่ากินคือ
แล้วมันแล้วมันแล้ว
มาแล้ว อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็มจะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านก็คือจะเอาไปทอดนะคะ จะเป็นเชิงแห้งๆ
โอ้เลิกรีวิวแล้วเถอะผมกำลังจะแดก
<laughs> ก็กินไปสิ แล้วก็ยำชะครามค่ะ ไป บรรยากาศยามค่ำคืนมืดตื้อ จากมามาเมื่อตอนเย็นนะคะ ฝนตก คนก็เต็มร้านอยู่ นี่ซ้ายขวาทางเข้าเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว เที่ยวเหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็เป็น ทะเล ก็มีชิงช้าให้นั่งชิลๆ แล้วก็ขนมหวาน พุดดิ้งเฉาก๊วย นะคะ อ้าวคือจะถ่ายรูป